วัสดีค่ะทุกคนวันนี้ เรามาทำแกงเปิดหน่อไม้กันค่ะ นี่ แกงเปิดหน่อไม้ น่าทานไหมคะ เปิดหน่อไม้เรา ดูสิ โอ้โห โอ้ยร้อนร้อน แกงเปิดหน่อไม้ใส่ เห็ด3 ชนิด เห็ดตีนใหญ่เห็ดอะไรก็ไม่รู้นี่แล้วก็เห็ดหอม หอม หอมแท้ มากิน แกงเปิดฝีมือเรานะคะ ทุกคน อันนี้ โอเคบ๊ายบาย